สวัสดีครับผมพอดี คลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปในกลุ่มนะครับมันแบตเตอรี่ผมมันติดปัญหานะ มันชาร์จไม่เต็มนะครับมันชาร์จไม่เต็มนะมันได้แค่3ขีดนะครับแบตตัวล่างนะ แบตตัวล่างนะครับไม่ใช่ตัวบนนะตัวล่างนะครับ เนาะชาร์จทั้งวันมันก็ไม่เต็มเหมือนแบบนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นแบต PACO นะ PACO 48 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ2ลูกนะผมต่อแบบขนานนะครับต่อเหมือนเดิมเลยนะครับแบบขนานเลยนะต่อแบบนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ขึ้นมายังอินเวอร์เตอร์นะครับนี่อินเวอร์เตอร์ 6 กิโลวัตต์นะครับ6กิโลวัตต์นะ ครับ ผมก็เลย ดูคลิปต่างๆนะครับที่เขาเจอปัญหานะว่าส่วนมากแบตเตอรี่ด้านบนมันจะเต็มก่อนแล้วก็แบตด้านล่างเนี่ยมันไม่เต็มนะในกรณีที่ต่อขนานกันนะครับ เนาะพอดีว่า ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะพอดีว่าผมก็เลย ลองนะครับลองหาซื้อสายสัญญาณนะพ่วงกันนี่นะครับสายสัญญาณต่อถึงกันนะครับนี่ครับสายสัญญาณเส้นนี้นะ นี่นะครับผมก็พ่วงจากตัวแบตที่1นะครับมาตัวที่2นะเขาเรียกว่าสายสัญญาณตัวนี้เลยนะครับตัว
เอานี่ไปอันนั้นไว้บักน้อยแม่สีล็อก
เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับเป็น485นะครับเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับตัว 485A พอร์ต CAN นะครับ CAN เนาะ H กับ L นะครับนี่ นะครับต่อจากตัวบนลงมาตัวล่างนะถ้าเรามีอีกแบตอีกลูกหนึ่งนะครับถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะเป็น PACO รุ่นเดียวกันเนี่ยสามารถต่อพ่วงได้นะครับอันนี้มันช่วยได้นะ พอแบตเตอรี่มันสื่อสารหากันเนี่ยนะครับเห็นไหม เต็มเลยนะครับผมสังเกตมาผมต่อประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ไม่เจอปัญหาแบตไม่เต็มเลยนะครับไม่เจอปัญหาเลยนะแบตไม่เต็มนะครับตอนนี้คือเต็มทั้ง4ขีดนะครับนี่4ขีดนะเมื่อก่อนลูกล่างมันจะไม่เต็มมันได้แค่3ขีดนะ พอผมต่อสายพ่วงกันนะครับนี่สายสื่อสารนะเขาเรียกสายสื่อสารนะครับพอร์ต CAN เนาะสาย CAN นะครับนี่2โมดูลพ่วงกันนะครับก็ แบตก็เต็มเลยนะครับนี่แบตก็เต็มเลยนะนี่ตามภาพเลยนะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะผมว่าน่าจะเกี่ยวนะ แต่ผมเจอปัญหาคือตอนนี้คือแบตในภาพที่มันโชว์ในอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ มันไม่เต็มสักทีนะครับนี่ครับมันเหลือ2ขีดนะครับนี่ แต่แบตก็ยังอยู่ 49.2 โวลต์นะนี่นะครับ แต่ขีดที่มันอยู่ในแบตนะขนาด ความจุของแบตนะที่เป็นไฟขีดนะครับมันเต็มนะครับแต่พอมาดูในไอคอนของอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันขาดไป2ขีดนะ ครับผมเดี๋ยวต้องหาสายสัญญาณที่มาต่อจากตัวแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็มาพอร์ต CAN ตัวนี้นะครับ ให้มันสื่อสารกันนะครับนี่ นะครับ ผมควรที่จะใส่นะ ควรที่จะใส่นะครับผมเนาะ ผมซื้อแบตเตอรี่2ลูกนี้มานะครับ คนขายบอกไม่จำเป็นนะครับผมไม่เชื่อเลยนะ คนขายบอกไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่สายสื่อสารกันนะครับ ถ้าไม่ใส่ ถ้ากรณีลูกเดียวไม่ใส่โอเคครับ แต่ถ้า2ลูก3ลูกเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องใส่นะ ให้มันเชื่อมต่อหากันเนี่ยครับ ให้ bms มันคุยกันนะครับนี่ เชื่อมต่อหากันเนาะ มันจะได้เกลี่ยเนาะ นี่ครับ นี่ เนาะ ผมพิสูจน์แล้วนะครับผม ตอนนี้คือหมดปัญหานะ ไม่เจอปัญหาอีกเลยนะครับ แบตลูกล่างไม่เต็มนะครับ ใส่สายเข้าไปปุ๊บเต็มเลยนะครับ เต็มทุกขีดนะ อ่ะโอเคครับผม